อิหยัง แค่100เดียว มันสิซื้ออิหยังได้
ถ้าซั้นก็ช่วยกันหางานเฮ็ดติล่ะลูก
หรือเจ้าของดูแลเขาบ่ไหวบ่ คันซั้นก็ปล่อยเขาไปติล่ะ ไคกว่าสิมาทนอยู่ลำบากกัดก้อนเกลือกิน เอ้า เจ้าของคือมาช้าแท้ เขาหิวข้าวสิตายอยู่แล้ว ป่ะไปหาหยังกินป่ะ
แน่ เขาซื้อกับข้าวมาแล้ว บ่ต้องออกไปกินข้างนอกดอกเนาะ มันจั่งสิได้ประหยัด เอ้า เจ้าของบ่ได้หุงข้าวไว้ท่าบ่ ไสว่าหิวข้าว
เอ้า สิหุงไว้เฮ็ดหยัง ออกไปซื้อข้างนอกเทื่อเดียว ไปซื้อแล้วก็ไปย่างตลาดนำ
แต่ว่าช่วงนี้เราต้องประหยัดเดะ
ประหยัดอิหยัง แค่ไปกินข้าวแล้วก็ไปย่างตลาดส่ำนี้มันสิเบิดจักบาท
เจ้าของ ช่วงนี้เขาบ่มีเงินเดะ แถมเดือนนี้เขาก็ต้องเฮ็ดงานเป็นเดือนสุดท้ายแล้ว
เอ้า เจ้าของถูกไล่ออกบ่ ไปเฮ็ดอิหยังผิดเขาค่อยจั่งสิไล่ออก
มันบ่แม่นแบบนั้น คือว่าตอนเนี้ยบริษัทกำลังแย่ เขาเลยปลดพนักงานออก ช่วงเนี้ยเราก็เลยต้องประหยัดก่อน กว่าสิหางานใหม่ได้จักยามใด
ไสบอกว่าให้มาอยู่นำแล้วสิดูแล อันนี้อิหยัง ให้มาอยู่อดอดอยากอยากจั่งซี้บ่
เขาก็พยายามเต็มที่ เฮ็ดให้เจ้าของทุกเทื่อตั่ว แถมอีกอย่างเขาก็บ่ได้พาเจ้าของมาอดอยากปานนั้น แค่ขอให้ประหยัดช่วยกัน
ส่ำนี้ยังประหยัดบ่พออีกบ่ ไปไสก็บ่ได้ไป ซื้อหยังก็บ่ได้ซื้อ
เขาขอโทษที่พาเจ้าของมาลำบาก เดี๋ยวเขาสิฟ้าวหางานใหม่แล้วกัน
ก็ไปติล่ะ นั่งเว้าอยู่หั้นล่ะ
ไปไส
ก็ไปหาซื้อหยังกินแล้วก็ไปย่างตลาดนำ
ก็นี่เด้กับข้าว
เบื่อ คันบ่ไปก็เอาเงินมาสิไปซื้อเอง อิหยัง แค่100เดียว มันสิซื้ออิหยังได้
ฮัลโหลลูก เป็นจั่งใดบ่ได้เฮ็ดงานบ่มื้อนี้ บ่เห็นมาโทรมาหาแม่จักเทื่อเนาะ ยามใดสิมาบ้านเรา กินข้าวแล้วบ่ลูก มาหาแม่แหน่เด้อ
แม่ ค่อยค่อยถามก็ได้ดอก ลูกก็ยังสบายดีอยู่ พ่อกับแม่บ่ต้องเป็นห่วงดอก
ยังสบายดีแสดงว่าบ่สบาย ยามใดลูกสิมาหาพ่อกับแม่
เรื่องกลับค่อยเว้ากันแม่ ที่ลูกโทรมาหามื้อนี้ ลูกมีเรื่องอยากสิปรึกษา
มีเรื่องหยังล่ะลูก
คือว่าพ่อกับแม่เคยจนมาก่อนแม่นบ่
อย่าเอิ้นว่าจนเลยลูก ลำบากเลยล่ะ
แล้วพ่อแม่พากันเฮ็ดจั่งใด คือพากันสร้างเนื้อสร้างตัวกันได้
พ่อกับแม่ก็ช่วยกันติลูก ช่วยกันหา ช่วยกันเก็บ ช่วยสนับสนุนซึ่งกันและกัน ถ้าอีกคนหนึ่งท้อ อีกคนหนึ่งก็ต้องให้กำลังใจกัน ทำงานช่วยกัน พอเงินเดือนออก เงินพ่อก็ไว้ใช้จ่าย ของแม่ก็เก็บก็ออม สองคนช่วยกัน ถึงมันสิลำบาก ก็ลำบากแบบมีอนาคตเดะลูกเอ้ย
ครับแม่
ลูกมีปัญหาหยังอยู่บ่
มีอยู่แม่ คือว่าช่วงเนี้ยลูกบ่มีเงินเก็บเลย
เงินบ่พอใช้บ่ สิให้แม่โอนให้อยู่บ่ล่ะ
บ่เป็นหยังแม่ พอมีใช้อยู่ แต่ว่าช่วงเนี้ยลูกต้องไปหางานใหม่เฮ็ด แถมผู้สาวลูกอะก็ยังบ่มีงานเฮ็ดอีก
ถ้าซั้นก็ช่วยกันหางานเฮ็ดติล่ะลูก
คือว่าผู้สาวผมอะเขายังบ่พร้อมทำงานครับ จักสิให้ผมเฮ็ดจั่งใด ผมย้านผมหาเงินบ่ทัน แถมทุกมื้อนี้อิหยังมันก็บ่แน่นอน
ลูกได้เว้ากับผู้สาวโตไปตรงตรงแล้วบ่ คนอยู่นำกันมันก็ต้องเว้ากันคุยกันตั่วลูก
บ่ครับแม่
ลูกลองไปเว้าเหตุผลให้เขาฟังเบิ่งเด้อ
ครับแม่ ขอบคุณครับ ถ้าผมหาเงินได้หลายหลายแล้ว เดี๋ยวผมสิฟ้าวกลับไปหาแม่เด้อครับ
แม่ท่าอยู่เด้อ
ครับแม่ รักพ่อกับแม่เด้อครับ
เอ้า อิหยังคือบ่ทันนอน เดี๋ยวก็ไปเฮ็ดงานบ่ทัน
ท่าเจ้าของนั่นล่ะ
ท่าเฮ็ดหยัง
เขามีเรื่องสิเว้านำ
ฟ้าวอยู่บ่ มื้ออื่นค่อยเว้าได้บ่
เดี๋ยวเขาก็ต้องไปหางานใหม่แล้ว เขาอยากให้เราสองคนน่ะออกไปหาสมัครงานพร้อมกัน เพราะว่าเขาย้านเขาหาเงินบ่ทัน เงินเดือนออก เงินเขาก็เอาไว้ใช้ เงินเจ้าของเอาไว้เก็บ เราสองคนช่วยกันหา จึ่งสิได้สร้างเนื้อสร้างตัวได้เร็วขึ้น
อิหยัง เจ้าของอยากให้เขาไปหาเงินใช้เองซั้นบ่
มันบ่แม่นจั่งซั้น เขาอยากให้เราสองคนน่ะช่วยกันเก็บ ช่วยกันสร้าง
แล้วสิไปสมัครงานอิหยัง งานโรงงานนั่นบ่ ยืนเบิดมื้อ เขาเฮ็ดบ่ไหวดอก หรือเจ้าของดูแลเขาบ่ไหวบ่ คันซั้นก็ปล่อยเขาไปติล่ะ ไคกว่าสิมาทนอยู่ลำบากกัดก้อนเกลือกิน
ทุกมื้อนี้ เขาก็เฮ็ดเพื่อเราสองคน เขาพยายามเต็มที่ แล้วเจ้าของล่ะ พยายามเพื่อเราสองคนอยู่บ่ ช่วยกันได้บ่ ช่วยกันเก็บ ช่วยกันสร้าง คอยสนับสนุนกัน เขาบ่รู้ดอกว่าวันข้างหน้าน่ะสิพ้ออิหยังแหน่ แต่ว่าเขาอยากให้เจ้าของอยู่กับเขาไปโดนโดนเดะ เจ้าของ เราแต่งงานกันเนาะ